สวัสดีค่ะลูกค้ารับเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นชาเนสปั่นแก้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวลูกค้านั่งรอน้ำ5 นาทีนะคะ
ค่ะ
ชาเนปั่นลูกค้าได้แล้วนะคะ
เท่าไหร่คะ
30 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ลูกค้าสนใจสะสมแสตมป์เอาไว้แลกน้ำชงปั่นไหมคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ
ได้ค่ะสนใจค่ะ
ลูกค้าเพิ่มบัญชีได้เลยนะคะ
เพิ่มเพิ่มบัญชีตรงเนี้ยเหรอคะ
กดเข้าไปตรงที่เพิ่มบัญชีอะค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ใส่อะไรบ้าง เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วลูกค้าก็กรอกชื่อ
ชื่อค่ะ
นามสกุล แล้วก็ราคาครั้งแรกที่ลูกค้าซื้อน้ำชงปั่นนะคะ
แล้ว ราคาเริ่มต้นที่ต้องใส่ ชงปั่นนี่คือได้ตั้งแต่ราคากี่บาทขึ้นไปคะ
ตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปค่ะสำหรับน้ำชงปั่นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำใส่แก้วเนี้ยไม่ได้นะคะ
น้ำชงปั่นอย่างเดียวนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเรามีสแตมป์เท่าไหร่
ลูกค้ากดไปตรงที่ตรวจสอบสแตมป์อะค่ะ
ตรวจสอบสแตมป์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่อะไร
ใส่เบอร์โทรศัพท์ลูกค้าค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วลูกค้าก็กดตรวจสอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าครั้งหน้ามาต้องทำยังไงต่อคะ
ลูกค้าถ้าลูกค้ามาซื้อน้ำครั้งหน้า ถ้าลูกค้าซื้อน้ำนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดตรงที่บันทึกสแตมป์ได้เลยอะค่ะ
บันทึกสแตมป์ได้เลยไม่ต้องเข้าเพิ่มบัญชีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะ ลูกค้าใส่ตรงบันทึกสแตมป์เลยค่ะ
เข้าบันทึกได้เลยเนาะ
ค่ะ ลูกค้ารับเป็นอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ